วงนี้แบบมามาหายหาย สวยขอบคุณนะคะพี่จูน่ารักเว้ยชื่อ ชื่อน่ารักจังเลยจูน่ารักแสดงว่าเป็นคนน่ารัก เช็ดรถเสร็จนะคะเอ้ยจริงเหรอคะพี่กุ้งเป็นไงบ้าง สี่เก้าเก้าหยวน หึสี่เก้าเก้าหยวนคือ หมายถึงอะไร อ๋อพลังมดเหรอทำไมเปลี่ยนชื่ออะ ทำไมพี่พลังมดเปลี่ยนชื่อ ไม่เปลี่ยนเป็นพลังไม้บ้างอะ พลังไม้อะ อืม ใกล้ไปไหมทุกคนใกล้ไปไหม มันใกล้หน้าเกินไปไหมคะ เพลงเบามาก ตอนนี้ก็คือเพลงเบามาก ใช้พลังมดถูกวีเจจับได้ทุกที อ๋อ อันนี้ถ้าพี่ไม่บอกวิวก็ไม่รู้นะว่าพี่คือพี่พลังมด เพราะว่าเป็นคนตามใครไม่ค่อยทัน หิวมาก รออาหารมาส่งทุกคนหิวสุดๆตอนนี้จะร้องไห้แล้ว ใกล้ๆดีแล้วค่ะ อะไรอะใกล้ๆดีแล้วค่ะ จะได้ดูความสวยชัดๆหรอ เห็นรูขุมขนเลยหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ รับเลยนะ ไม่ถึงอะไรพี่พี่โดน มีไหนส่งของขวัญก่อน ยิ้มสวยๆจ้ะน้องวิว อืมๆๆ มีไหน <laughs> ยิ้มสวยๆ ไม่ครบ <laughs> มีความแบบนี้ได้ไม่ครบ เอ้ยขอบคุณนะคะพี่โดน ใครก็ไม่ได้ เป็นหนูไงพี่ ทุกคนค้างไหม เมื่อกี้แหลกไหม งงสัญญาณทูมูฟเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ช้า เดี๋ยวก็ไว ขนาดหนึ่งอะไรหนึ่งจุด หรอ พี่ถ้าพี่ถ้าพี่ซื้อของขวัญให้หนูเดี๋ยว หนูจำพี่ได้ตลอดเลยนะ เมื่อกี้สะดุด ใช่ใช่ในพี่สายส่อง พิมพ์ข้อความมาดีเดี๋ยววิวตอบไป เมื่อกี้ค้างใช่ มันมันมันขึ้นตรงนี้อยู่ว่า การเชื่อมต่อไม่เสถียรวันนี้ขอรับเฟซไปก่อนได้ได้เลย จะแอดผมเหรอ ไม่ไม่ก็หรือว่าพี่มีเฟซวิวอยู่แล้วอะ มีไหมพี่มีเฟซวิวแล้วปะเชฟทำ เซฟทำอุลตร้าแมนลง YouTube ไม่ถึงยังไงอะพี่บู ไม่เข้าใจ ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลย ไม่มี แล้วมันจะพิมพ์หาได้ไงอะพี่ มันพิมพ์เป็น น้องพิมพ์มาไหม เดี๋ยว เดี๋ยวลองกดดูก่อน กดยังไง หรือให้ผมพิมพ์ให้ ตั้งค่าผู้ดูแลเตะออกจากไลฟ์สดวะมันมันพิมพ์ยังไง พี่พี่พิมพ์มาได้ไหมวิวเล่นไม่ค่อยเป็น ทำเพลงอุลตร้าแมนลง YouTube พี่ต้องทำพี่ต้องทำท่าอุลตร้าแมนได้ปะเนี่ย อืม ใช่แล้วค่ะ พี่ this is W this is W น้องต้องมีคอยอ่ะ ไม่มีอ่ะพี่ หนูไม่มีคอยทำไงดี เฟซผมนพดลทรงงาม โอเค capture แบบนึง เดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จเดี๋ยวจะ add ไปนะคะ พี่นพดล โอเคนะ ดิว โอเค ดิว ผมส่งข้อความลับไม่มีใครเห็น อืม มีด้วยมีด้วย สนิทกันก่อน เดี๋ยวมีย้อนหลังนะจ๊ะ ได้เลย ไม่ถึงของขวัญเหรอคะพี่โดน สะดุดความน่ารักของน้องตั้งแต่แรกเห็น อุ๊ยปากหวานที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่โดน สวัสดีทุกคนเลย ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่ ขอบคุณนะคะพี่ พี่บวยใช่ไหม อ่านว่าบวยใช่ไหม อ่านถูกหรือเปล่า เรียนอะไรมาบ้างคะวันนี้ เหมือนที่เห็นเลยพี่ ก็แค่ไปเช็คชื่อใช่ไหม แล้วก็เข้าไปอาจารย์ก็ให้จับกลุ่มห้าคน พอจับกลุ่มเสร็จส่งรายชื่อก็คือปล่อยเลย งงมาก เพื่อนๆเป็นงง งงกันหมด แต่งหน้าแต่งตัวสองชั่วโมง ไปเรียนไม่ถึงชั่วโมงอาจารย์ปล่อยแล้ว Hi Pitty Hello Oliver น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ พี่บวย อ่านถูกไหมอะตัวเอง อ่านถูกไหม แล้วอยู่ในกลุ่มน้องวิวน่ารักสุดเลยใช่ไหมคะโอ้ยไม่เลยค่ะพี่ ทุกคนน่ารักกันหมดเลย เพื่อนๆของวิว อ่านถูกค่ะ อุ้ย ดีใจ เพราะปกติเป็นคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ไม่คิดว่าจะอ่านถูก ขอบคุณค่ะ พี่สายส่อง ทำอะไรกันอยู่ทุกคน ทำอะไรกันอยู่ ขอบคุณค่ะ พี่ทอม ตอม หรือว่าทอม สายส่องส่งกระดิ่งชนะคอยห้าครั้ง หิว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  ดูคนสวยวิป่าหวานที่สุดเลยพี่กุ้ง แล้วเมื่อไหร่จะได้ชนะใจน้องวิว อยากชนะใจก็ต้องจีบ อยู่จังหวัดอะไรอะครับ อยู่เชียงใหม่ค่ะ พี่ เอฟ เอ็น เอฟ เป็นคนเจียงใหม่เจ้า เป็นคนเจียงใหม่ แต่สำเนียงนี่จะออกไปทางลำปางปุ้น ฟังฮู้เรื่องก่อ เข้าใจไหมทุกคนที่พูดเมื่อกี้ คนอะไรน่ากิคนอะไรขนาดกินน้ำยังสวย เอ้ย ขอบคุณนะคะ ผมจีบสาวไม่เป็นครับ ไม่เห็นจะยากเลยเนี่ย จีบ นี่จีบ รู้ไข่ รู้ครับหรือเปล่าพี่กุ้ง รีบพิมพ์ไปไหนเนี่ย มีจีบคว่ำและจีบหงาย จีบคว่ำจีบคว่ำ มาโอน